สบายดีพี่น้องเอาหลานนอนเด้อพี่น้องเด้อ ตาเมฆพี่นอนอูเด้อแม่เพิ่นสิไปติดจักกะจันกับพ่อเพิ่นนี่ ที่เตรียมไปแล้วเด้
เตรียมแนวใส่กันพี่น้องก็คิดได้บ่ได้
สิใส่หันบ่
สบายดีเด้อใส่นี่แหละ
เออเจ้าฮูเออเจ้าฮูหันกระปอนจักจันใส่หันเลย
อืม
อืม เห็นไข่หมดก็แย่ไข่หมด เห็นหางหมดก็แย่ไปนำ
เออมันเห็น
อืม เห็นหยังเอาอันนั้นแล้วมนุษย์มาหน้าเนาะเขียวสมานเลยพี่น้อง
ขี่โหซ้ำ
บ่เป็นคนตะกี้เป็นคนตะกี้คนบางบดตะกี้นะคันไปเอาอย่านางเอาอย่านางเอาหน่อไม้เอาแต่หน่อไม้ไปสั่นได้อืม
คนชัดซื่อว่ะ
เออคนทัดซื้อคนตะกี้เนาะคนบางบดนะ คู่มือนี่มันคนขี้โหดสามานเห็นหยังเอาเบิด <laughs> ว่าแต่มีแนวกินบ้านหนา
คนว่า คนขี่โหดสามานคนว่า
อืมเอาหมดได้คู่มือนี่เห็นหยังข่อยเอาเบิดบ่สั่นซะผ่านหนาข่อยบ่ได้สิเตรียมกันไปส่งพ่อเมียซะเพิ่น
เอาลงนี่
อืมไป
อันนี้ก่อน
พากันไป
เสื้อก่อน
นี่ก็หม้อต้มบอนไห่หมู ต้มใส่ข้าว กินสวบกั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 บ
มันอ้วนนะคน
อืม อ้วนนะหมูกินบอนนะอ้วนอืม ต้มหน่อไม้รอทาไว้
มาตู้มานั่งห้อน
มากะแกงซุ่มกัน นี่ก็ออมขี้เล็กยังบักละลายนี่ เสียเอาเมื่อให้ลูกชายกินอยู่เฮือน บ่ถิ่มบ่ยังเมื่อให้ลูกกิน เข้าตู้เย็นเมียนเมื่อคืนเนี่ยก็มาอุ่นหนังหลายๆแซ่บ ของกินเหลือทำเมื่อพุ่นปิ้งปูปิ้งปลาปิ้งใส่กรอก อยู่นี่นะเมื่อให้เพิ่นกับนางลูกเด็กอยู่เฮือนผสมพัก ปลาใบก็มีผู้กินดอกทำเมื่อพุ่นให้เพิ่นกินเสียดายของเนาะพี่น้องเนาะ สุเพิ่นสิ
เออ จะ
มาเบิ่งสุเพิ่นสิเตรียมไปเด้อเพิ่นมีอุปกรณ์เครื่องอุปกรณ์เพิ่นมีหยังแหน่นี่
นี่เท่านั้นแหละแล้วค่อยจะเอาอีกนะ เอาเนี่ยเอา
น้ำกินแป้ง
เอาแนวใส่ไข่อีกได้
แป้งไปใส่ไข่มดแดง <laughs> สิว่าตกไปพร้อมอืม <laughs> เนี่ยใส่ไข่บ่นะ
เออแนวใส่ไข่
เอออาศัยนี่แหละถอกใส่ดีแล้วได้แล้วก็เอาแม่มันออกก็ใส่หันได้อืม
เออ เอา
อืมไป ไปโลดตอนนี้จักโมงเลยฮักสิลงเฮือนนี่สวยเลย
พี่เถียงแล้ว
<laughs> สิเที่ยงเลยไปไปไป
เออ เอาหมวกก่อน
เบิ่งมาหน่อยนะใหญ่กว่าอูแล้วเบิ่งนะกว่าฮะยังบ่รับอยู่ ใหญ่ละใหญ่กว่าอูเลย ลื่นอูแล้วอูน้อยกว่าแล้วบัดนี้ โอ้ยตายแล้ว นอนลูกนอน นอนอื้อ อื้อ นอนเบิ่งหมักบุ้งนี่เด้อนี่แคนหมักบุ้งนี่ หมักบุ้งเฮ็ดแตกเบิดซื้อมาให้ เตาะดินแตกปังเตาะดินแตกปังหมักบุ้งเพิ่น นอนอื้ออะ โอ้ยนางอ้นเพิ่นพี่น้องเอ้ยลืมโทรศัพท์ น่ะ สิไปถ่ายคลิปเนี่ยใครหมด ไปติดจักจันพระโทรศัพท์บริถือนี่ตัวนี้ก็สากอยู่นี่ โอ้ยจะไปเพิ่นขักนอกบาทนี่เอ้าไปบริถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วบาทนี่ อ้นเอ้ย เบิ่งไก่น้อยพี่น้อง ลุงก็หันกาหน้าบ่ถอดหาไพ่เลยไต่เดี๋ยวดูมุดมือเลยนี่ ตายแบบนี้ แนวไพ่สินั่นแท้ เดี๋ยวไปถอดก่อน ไม่ได้รอบขอบยังเลยนะ มึงหมูคนใหญ่เลย ใหญ่ขลาดขลาดจะได้หมูก็ได้ อืม นางดาว เท้าดาวนางนูแดง อืม อืม นอนเล่นกับหลานพี่น้องเบิ่งก็ผลจะไม่ดูเอามันเนี่ย มากินบ้านดูวะ นอนเล่น อืม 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 อ่าโอ้ย อืม เอารถหน่อยเขามาเล่นน้ำ เล่นอยู่ห้องกับยาย บักหลาคนหูเอามันเจ้าเนี่ยมันหวานหวานเนี่ย อืมกินบ่ กินมืดไปหนึ่งก็ได้ หวานหวาน มันเท่าหวาน กินลูกกินอ่ะ กิน กินอืม อืม กินมันหวานกิน กินรับร้านแม่เพิ่นไปติดจักจันไปแง่ไข่มดแดงพ่อกับแม่เพิ่น ว่าท่านอยากนอนเอานอนกับท่านอยากนอน เลิกเขามาเล่นในห้อง เป็นเหมือนร้านผู้ใดพี่น้องร้านผู้ใดนะ ยิกแก้มให้ก็เด้อ ยิกแก้มให้ก็เด้อนี่ ยิกแก้มให้ป้าลุงก็เด้อนี่ป้าลุงผากมายิกแก้มให้หอมแก้มน้อยนี่ หอมแก้มน้อย เป็นยังไงนี่มาปอนได้ มาปอนได้เหรออืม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  อืมอืม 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 อืม อืม อืมโอ้ยมาเปิดได้เลย เจ้าบุญอยากเปล่า เจ้าบุญอยาก หวานหวานมันก็เลย มันมันเหี่ยวดำหวานมันปาดกิน ตอนแม่ไปให้ให้ ติดแม่เพราะว่าอยู่แต่นำแม่ พ่อบ่คอยเอา พ่อบ่คอยอุ้มบ่คอยเอาลูกพ่อนะ ไมแต่แม่น่ะติดแม่น่ะไมแต่อยู่แต่นำแม่น่ะ แม่นอนนอนนำแม่ตื่นตื่นนำ อียะอียะอียะ อียะอียะอียะ อียะอียะ อ่า อียะอียะอียะหนึ่ง หนึ่งนับไป สอง สาม สี่ ห้า หก นับแม่ แต่ก่อนเคยนับได้นับแต่หนึ่งหอดสิบเลยได้พี่น้องเอ้ยตาเมฆนะ ตอนนี้บ่นับแล้ววันทูทีก็บ่นับแล้วหนึ่งสองสามก็บ่นับแล้ว เมื่อกี้วันทูทีก็เป็น หนึ่งสองสามหอดสิบ นับได้ไหมลูก นี่ เบิ่งร้านหินเด้อพี่น้องเด้อมีหยังเห็ดแม่มอนก็ได้ กับร้านกระทายดินกับลูกกับร้านนี่แหละ เบิ่งในหันจำมั่มนะ มาหอมมาหอมมาหอมแก้มพี่น้อง ลูกไผ่ร้านไผ่นี่มาหอมมาหอมมาไปใส่ได้บ่ดิ ฮะ ไปใส่น่ะ ฮะไปใส่ ว่าอย่าไปเด้อย่านเด้อ บ่ออกไปเด้อ บ่ออกไปเด้อย่านเด้อ เข้ามาเข้ามา เข้ามาเร็ว น่าเบิ่งพระเอกน้อยพี่น้อง เฮ็ดซัมเตอร์อยู่พี่มานั่งลิ้นอยู่พี่ฟ้าแต่มิดใส่หม้ออยู่ คิดว่าคนไปใส่ได้ <laughs> มานั่งอยู่พี่บ่หืม พระเอกน้อยมานั่งอยู่พี่บ่แตกแล้วบักปุ้งนะ ฮะ บักปุ้งน่ะแตกแล้ว โอ้ยตายแล้วเบิ่งแม่ห้องให้ เอามาปุ้งอันใส่ในแขนเพิ่นแตกแล้วเฮ็ดแตกแล้วน่ะ เฮ็ดได้ไดบาทเนี่ยหืม เมฆหน่อยเออ นี่ก็แม่มอนทอดหมูด้วยพี่น้อง ทอดหมูกระเทียม ทอดไว้เฮ็ดไว้กับข้าวหอดยามกินก็กินโหลดสำบาย เฮ็ดไว้ มากินแบบนี้ หากินแนวไขมันอีกเลยเด้อแม่มอนนี่เด้อ หมักแท้หมูสามสัน หมักแห้งหมูสามสัน เอาขึ้น บึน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  บึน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  บึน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  ขับรถ ขับรถไป
เอ
ขับรถขับรถขับรถ ขับรถบึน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 มักแท้ใดขับรถฮะ อืม มักแท้ๆขับรถนะ บัดบ่เห็นแม่แล้วก็ฮู้ลิ้นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ยากเด้อตาเมฆเด้อ อยู่กับยายก็ลิ้นดี บ่ได้ยาก คันบ่มีแม่ก็ได้
มี ฮี
แม่เพิ่นอยากไปทำงานเพิ่นว่าแม่เพิ่นว่าสิไปทำงาน ไปแล้วแหล้ว มันสิไป เอาได้อยู่ดอกหลานสองคนนี่นางลุงกับตาเมฆนี่ บ่ได้ยากดอก เขาได้อยากไป ให้ไปแม่มอนบ่ได้ห้ามดอกให้หางานดีๆเหมาะๆก่อน ต้องไปคักแน่งานแน่นอนเขาต้องไปเห็นว่าไปก็ได้ มันสิไปซุ้มสีซุ้มหาเนาะบ่ได้เด้ นกห้องเขาได้ว่าดีท่านี้ห้องเขาได้บ่ม่วนน่ะบ่ได้ เราต้องโหสิไปที่มานั่นแหละเราต้องไป เอาแกไปใส่นี่ลูก นะลากไปเอา เอาลากไป ลากไป ไป อืมแห้งแท้ๆอืมเอา <laughs> เอาลากไป <laughs> มีหลานก็อุ่นเพื่อนอุ่นซ่าน บ่เหงามีหลานก็ได้บอกน้ำลูกน้ำหลานนี่นี่แหละ มีความสุขม่วนกับลูกกับหลานบ่มีหลานก็บ่ม่วนเนาะพี่น้อง คนเฮาก็เงียบได้ค่ะบ่มีหลานนะ บ่คือมีหลาน อ่ะเบิ่งกกมันตะกบนั่นนี่สูงเลยเด้ เป็นห่มคักปานหยัง มันสูงขึ้นจะดีมันก็เป็นกลุ่มซุ่มเลยเลย มันละห่มหมดแถวนี่นะ ในทางมันนางเล่น อย่างนางขางทางนี้ก็ได้ เอาเตียงน้อยมาอยู่นี่นางเล่นอยู่นี้ กินตำหงมังห้อยซุ่มกัน คัก ดอกไม้ก็มาแต่เฮือนคนละนี่ลุงเบิ้ลเพิ่นเอามาให้ ดอกเศรษฐีนี่ มาพี่โรราจักเป็นได้ไหน <laughs> ตอนอยู่ในเฮือนมีม้วนเออความงาม มานี่รถบ่มีดอกปานใดละหล่นหมดเลย เฮ้ยบ่ได้เอาใจใส่เนาะเป็นนั่นนี่แหละว่าเอาใจใส่ดอกไม้ นี่กกเกี่ยวกอดนี่แหละเป็นว่ากกเกี่ยวกอด กกวาสนากกเกี่ยวกอดคันสิมีเงินมีทองเลย มันกอดเกี่ยวกันต้นอันนี้เพิ่นเว้านะ มันสิเกี่ยวกันเอง บ่เป็นผ่านส้นเด้อ นี่เขาเอิ้นกกเกี่ยวกอดเพื่อนแม่มอนก็มีในวันไว้ในวันเสาไฟนี่ ให้ทะเบิ่นเพิ่นย่อมาไว้ทางบันไดอยู่ กกเกี่ยวกอด อันนี้จักปล่อยยังบ่ได้ปล่อยยังอยู่ในนี้นี่ มีแต่ปลาน้อย นี่อยู่บ่ปลาเออลูกปลา ลูกปลาน้อยๆ ร้านข่อย อาตีน้อยอาตีน้อยเอ้ย อาตีน้อยเอ้ยโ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 อ้ยอาตีน้อยเอ้ย ไปตาตีบ่ไปตาตีบ่แห้งดื้อใหญ่มาแห้งดื้อ แห้งดื้อเดียวนี่ อาตีน้อยนะ มาน้อยเฮ้ย มาน้อยน้อยเฮ้ย ซื้อหมกปุ่งมากก็ทับทิมหน่วยจะได้หน่วยเลยทับทิมเบิดอยากได้เห็นเลยอยากได้ ซื้อให้ซื้อให้ทับทิมเบิดบ่ได้ยัง <laughs> เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อหลินกับลูกกับหลานอยู่เพื่อนอยู่ซ่านแม่เพิ่นไปหากินออกโคก โอเคบาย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 อ่ะบาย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 เอาปิดน้ำมาเลยลูกเอาอย่าหมุนอย่าหมุน อย่าหมุนเวียนหัวน่ะหมุนเห็นยังเลย บายบาย <laughs> อย่าหมุนอย่าหมุนอย่าหมุน ยังตะลึงเอ้ยตายตายตายอ้า <laughs> มาหน่อยมาหน่อย